สวัสดีค่ะ อัปเดตลูกสปิตที่ว่างนะคะณวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะยังมีน้องๆว่างอยู่เออสามตัวนะคะ เป็นตัวเมียสองตัวผู้หนึ่งนะคะ แข็งแรงกันดีทุกตัวนะคะ นี่ตัวที่นั่งอยู่เชือกชมพูเหลืองนะคะ นี่ตัวนี้นะคะ อ่าตัวนี้ก่อนละกันอ่าอันนี้ชมพูเขียวนะคะ นี่ตัวบึกเลยนะคะอ้วนมากนะคะ ตัวกลมมากนะคะ ดูด้านหลังเนาะเทียบกับฝ่ามือนะคะเนาะแข็งแรงนะคะขี้เล่นมากค่ะลูกค้าเนาะอ่าตัวนี้อ่านั่งเก่ง <laughs> ไงลูก อ่าชมพูเหลืองนะคะ ตัวนี้เนาะอ่าดูหน้าจีอ่านี่นะคะ นี่นะคะ สาวสวยนะคะ ตัวนี้ด้านด้านหลังนะคะ กลมเหมือนกันเนาะเทียบกับฝ่ามือตัวโตค่ะ น้ำหนักดีเลยนะคะอ่าตัวเมียนะคะ ตัวนี้ต่อไปนะคะ ส้มเขียวนะคะ นี่ตัวผู้นะคะ ตัวนี้ตัวผู้นะขี้เล่นเหมือนกันนะคะ กลมเลยเหมือนกันนะคะเนาะคนละข้อกับสองตัวเมื่อกี้นะคะ ตัวผู้นะอ่าอ่าเออเจ็บอ่ะ นี่อ่ะนี่นะคะ น้ำหนักดีเหมือนกันนะคะ เนาะขี้เล่นค่ะ กลมมากนะคะ เนาะสนใจดูน้องได้ที่คลองสิบนะคะเออสายธัญญะจังหวัดปทุมนะคะ ทั้งฟาร์มเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ ถ้ากรุงเทพปริมณฑลทางฟาร์มไปส่งเองนะคะ ยังไงก็ต่างจังหวัดจังหวัดอื่นๆ สอบถามเพิ่มเติมนะคะ เนาะก็จะมีรถไปส่งถึงบ้านนะคะ เนาะอ่าน่ารักทุกตัวนี่ค่ะ น่ารักเลยสวยเลยนะคะไงคะ ขี้เล่นมากค่ะอืม ขี้เล่นทุกตัวแข็งแรงนะคะ เออ นี่ตัวตัวตรงนู้นตัวผู้นะคะนี่ตัวผู้ ตัวนี้ตัวเมียนะคะ ตัวนี้ตัวเมียนะคะ น่ารักทั้งสามตัวเลยค่ะ โอเคค่ะ สนใจก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมแล้วกันเนาะขอบคุณมากค่ะ